ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ต่อพิฆาต PT ประจวบ FC ครับทำการเปิดตัววานเดอร์ หลุยส์จากแข่งเทพ การท่าเรือ FC ครับเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่เตรียมที่จะลุยไทยลีกในซีซั่น 2024 ขอนแก่น ยูไนเต็ดครับปิดดิวสตีฟ ฮัมบริกเสริมแกร่งในเกมรุกเกษตรศาสตร์ FC ครับได้ประกาศเปิดตัวทางฝั่งของทางด้าน AK9 และทางฝั่งของทางด้านจักรพันธ์ พรใสสมุทรปราการ ซิตี้ครับเติมแกร่งในโควต้าเอเชียครับมาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันที่ 19 เดือนกรกฎาคมของช่วงแรกวันนี้ครับไปพร้อมกับเบสดี้แฟมิลี่กันเลยครับประเด็นข่าวสารแรกข้อนี้ครับเราขยับมากันที่ทางฝั่งของทางด้านต่อพิฆาต PT ประจวบ FC กันหน่อยครับได้บลุกประกาศตกลงคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านวานเดอร์ หลุยส์ครับปีกริมเส้นจากแบงคอกยูไนเต็ดเข้าไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านตัวรุกชาวบราซิลนั้นครับในวัย 34 ปีครับเคยค้าแข่งกับทีมอย่างทางด้านสโมสรฟลาเมงโกเมื่อฤดูกาล 2011 อีกหลายทีมเลยครับในลีกของบราซิลก่อนที่ย้ายเข้ามาค้าแข่งที่เมืองไทยครับเมื่อปี 2017 กับสโมสรอย่างทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดซึ่งเจ้าตัวนั้นครับก็พาทีมครับคว้าแชมป์ช้างเอฟเอครับก่อนที่ย้ายเข้าสู่แบงคอกยูไนเต็ดครับเมื่อฤดูกาล 2018 และก็พาทีมคว้าแชมป์ช้างเอฟเอครับเช่นกันครับในฤดูกาลล่าสุดเลยครับ และโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าวานเดอร์ หลุยส์นั้นครับก็ถือเป็นการเสริมทัพนักเตะคนที่ 12 เลยครับของทางด้าน PT ประจวบในการเสริมทัพเข้าไปร่วมทีมในฤดูกาล 2024 เป็นต้นไปเลยครับจากนั้นครับเราขยับไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดกันหน่อยครับปิดดิวเช่นกันครับในการคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านสตีฟ ฮัมบริกครับแนวรุกความเร็วสูงเข้าไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการครับเพื่อเตรียมความพร้อมสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้าเช่นกันเลยครับโดยสำหรับแข้งดีกรีทีมชาติกีนีบิลเซานั้นครับในวัย 26 ปีครับเคยเล่นในกับสโมสรอย่างทางด้านบอรองเซียอยู่ร่วมทีมกับทางด้านรัสมิคาราบูเอครับในฤดูกาล 2016 ก่อนที่จะทำผลงานดีครับจนถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ 20 ปี จากนั้นครับก็ได้ดึงตัวเข้าไปร่วมทีมสโมสรอย่างทางด้านโซโชเลยครับและในขณะที่ต่อมาครับในฤดูกาล 2022 นั้นครับได้ย้ายไปหาประสบการณ์ครับที่ลีกของทางด้านมอลโดวากับอีกสโมสรหนึ่งครับสามารถช่วยทีมคว้าแชมป์2แชมป์ในประเทศครับก่อนที่ในฤดูกาล 2023 ก็จะเป็นสโมสรนี้ไปเลยครับที่คว้าตัวกลับมาร่วมเล่นที่ประเทศฝรั่งเศสอีกครั้งและในฤดูกาลล่าสุดครับเจ้าตัวเลือกมาเล่นในเอเชียครั้งแรกครับอยู่ในช่วงที่สโมสรนั้นครับได้เปิดตัวทางฝั่งของทางด้านสกอตต์คูเปอร์ที่กำลังทำหน้าที่คุมทีมอยู่เลยครับและในส่วนของการรับใช้ทีมชาติอย่างทางด้านของอัมบริกนั้นครับถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติเยาวชนฝรั่งเศสครับในU20 ปีครับรวมกับทางฝั่งของทางด้านอักเซล ดิซาซีคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูที่ปัจจุบันครับค้าแข่งอยู่กับสโมสรเชลซีทีมดังจากประเทศอังกฤษแต่โดยเจ้าตัวนั้นครับมีเชื้อสายของทางด้านกีนีบิลเซาครับจึงทำให้สามารถเลือกเล่นทีมชาติชุดใหญ่ที่ประเทศกีนีบิลเซาได้ครับจึงถูกเรียกตัวเข้าไปติดทีมชาติชุดใหญ่ของทางด้านทีมชาติกีนีครั้งแรกในปี 2021 ชุดคัดฟุตบอลโลกในฤดูกาล 2022 และทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติแอฟริกาคัพออฟเนชั่นปี 2022 อีกด้วยเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับขยับไปตอนที่ตรงฝั่งของทางด้านการท่าเรือ FC กันหน่อยครับล่าสุดได้ฤกษ์เปิดตัวชุดแข่งขันใหม่อย่างเป็นทางการครับหวนรำลึกสู่ตำนานแชมป์ถ้วยฟุตบอลประเภทกอครับภายใต้คอนเซปต์ที่มีชื่อว่า We Are The Lion นั่นเองนะครับ โดยทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ FC นั้นครับได้ทำการเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ประจำฤดูกาลนี้ออกมาเป็นเช่นไรครับภายใต้แบรนด์กีฬาสัญชาติไทยแกรนด์สปอร์ตโดยชูสแกนของทางด้าน We Are The Lion ครับพวกเราคือสิงห์เจ้าท่าเตรียมที่จะวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปอีกด้วยเลยครับอย่างไรก็ตามครับทั้ง 3 ชุดครับชุดแรกกันก่อนครับของชุดเจ้าบ้านครับหรือชุดแข่งขันยาวสีแสดน้ำเงินครับได้รับแรงบันดาลใจจากชุดแข่งขันในยุคคลาสสิกครับที่เป็นเอกลักษณ์ของทีมสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ FC จากนั้นครับจากตำนานแชมป์ฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทกอครับพวกเราก็จะกลับมาคว้าชัยและก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ครั้งในปีนี้ครับในขณะที่ชุดเยือนครับก็คือชุดแข่งขันสีขาวครับที่ได้รับแรงบันดาลใจจากไอคอนของสิงห์เจ้าท่าที่บ่งบอกความเป็นตัวตนได้อย่างสนุกสนานลงตัวครับตัวเสื้อครับได้โชว์ลายขนสิงห์ที่พริ้วไหวครับเพิ่มความสนุกโดยแถบลวดลายที่ดึงอัตลักษณ์ของการท่าเรือ FC มาทำเป็นไอคอนโดยใช้สีแสดน้ำเงินมาใช้ในการออกแบบที่ด้านข้างของตัวเสื้อเลยครับโดยในขณะที่ชุดที่3ครับเป็นชุดแข่งขันสีกรมครับได้รับแรงบันดาลใจจากจิตวิญญาณแห่งสิงห์ครับโชว์ลวดลายหน้าสิงห์ที่ดุดันฮึกเหิมและทรงพลังครับปลุกวิญญาณความเป็นสิงห์ชทาที่จะสู้เพื่อชัยชนะตัดต่อด้วยแถบสีส้มพิเศษด้วยสีโลโก้สโมสรครับและโลโก้สปอนเซอร์เป็นสีส้มแบบอ่อนโทนทั้งตัวแหละครับซึ่งทางนี้ครับสำหรับชุดแข่งขันดังกล่าวครับก็จะใช้แข่งขันเฉพาะฟุตบอลรายการภายในประเทศเท่านั้นครับขณะที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียอย่างทางด้าน AFC แชมเปี้ยนลีก 2ครับทางด้านแกรนด์สปอร์ตจะมีการเปิดตัวให้แฟนบอลได้เห็นกันต่อไปอีกครั้งเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับขยับไปตอนที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีก2กันหน่อยครับอย่างทางด้านสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ FC ครับได้ยืนยันประกาศคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านเจ้าก๊อฟอดิศักดิ์ ไกรษรครับและทางฝั่งของทางด้านจักรพันธ์ พรใสโดยเราไปเริ่มต้นที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าก๊อฟอดิศักดิ์ ไกรษรกันก่อนครับมาล่าสุดเลยครับทัพนาคามรกตครับได้เดินหน้าเปิดตัวทีมในฤดูกาล 2024 อย่างเป็นทางการครับก็ถือเป็นการเสริมเกมรุกของทีมในซีซั่นใหม่ภายใต้การคุมทีมของทางด้านโค้ชใหม่สันติชัยเผือกนั่นเองครับโดยทางฝั่งของทางด้านเจ้าก๊อฟนั้นครับก็ถือเป็นนักเตะที่มากด้วยประสบการณ์และในกับทีมใหญ่มาแล้วอย่างทางด้านเมืองทอง FC ภูเก็ตบุรีรัมย์ยูไนเต็ด BEC เทโรศาสนาการท่าเรือ FC ตรังคานู FC ลีกสูงสุดของมาเลเซียและแบงคอกยูไนเต็ดเป็นสโมสรล่าสุดก่อนจะย้ายมาเข้ามาร่วมทัพนาคามรกตเกษตรศาสตร์ FC นั่นเองนะครับส่วนในขณะที่ผลงานในนามทีมชาตินั้นครับเคยพาทีมชาติไทยครับคว้าเหรียญทองซีเกมเมื่อปี 2013 คว้าแชมป์คิงคัพเมื่อฤดูกาล 2016 และฤดูกาล 2017 และแชมป์ของทางด้าน AFF Suzuki ครับ 2014 2020 และ 2022 เป็นหนล่าสุดเลยครับ ในขณะที่คนที่2ครับอย่างทางฝั่งของทางด้านจักรพันธ์ พรใสนั่นเองนะครับหรือทางด้านเจ้าบอลครับปัจจุบันอายุ 37 ปีครับผ่านประสบการณ์ค้าแข่งมาอย่างชุกโชนกับหลายสโมสรอาทิเช่นสโมสรเพื่อนตำรวจเมืองทองยูไนเต็ดสุพรรณบุรี FC บางกอกกล๊าส FC แบงคอกยูไนเต็ดราชบุรี FC อยุธยายูไนเต็ดและเชียงใหม่ FC เป็นสโมสรล่าสุดก่อนจะย้ายเข้าไปร่วมทัพนาคมรกตเช่นกันแหละครับส่วนในขณะที่ผู้นำทีมชาติไทยนั้นครับเคยติดทีมชาติไทยในชุดU23 ปีและทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วอีกด้วยเลยครับจากนั้นครับเราขยับไปตอนที่ประเด็นปิดท้ายกันหน่อยครับของทางด้านสมุทรปราการ ซิตี้ครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านจอง จิน ยองกองกลางจากสตูล FC ครับเข้าไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านแข้งชาวเกาหลีใต้นั้นครับในวัย 24 ปีครับเข้ามาทดสอบฝีเท้ากับเคียสมุทร2สัปดาห์ครับพร้อมกับทำผลงานในการซ้อมและอุ่นเครื่องได้อย่างยอดเยี่ยมครับจนไปเข้าตาทีมในที่สุดเลยครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านจอง จิน ยองนั้นครับก็จะเข้าไปร่วมทีมในฐานะโควต้าเอเชียเลยครับและก็จะช่วยทีมลุยศึกไทยลีก2ประจำฤดูกาล 2024 เป็นต้นไปเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ